สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง
ขยับเข้าไปอีกเลย
อ่า
ข้าวโพดอ่ะ
ทำมา ทำหอกามักซิลี่พี่น้องเอ้ยมัน มาเด้อพี่น้องเด้อ อ่าไอไอซียูทูบเบอร์พี่น้องไลฟ์สดไปด้วยแล้วก็ถ่ายคลิปไปด้วยนะพี่น้อง โอ้ย อาชีพยูทูบเบอร์พี่น้องเอ้ย ทำหอกามักซิลี่พี่น้อง มาเด้อมาเด้อมาเด้อ ใครอยากมาเด้อมาเด้อ ทำหอกามักซิลี่ก่อนพี่น้อง อยากกินพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเฮ็ดแล้วให้กินเด้อ ลงมาอ่าตากตากแดดตากลม อยู่ข้างล่างเลย เมนูวันหยุดวันนี้ แต่ว่าหอกามักซิลี่มัน จะมันจะเป็นหอกามักซิลี่หรือเปล่านะพี่น้อง รอติดตามชมนะจ๊ะเด้อ เอ๊ลูก ลูกกระเด็นซ้ายพี่น้อง เข้ามาค่ะอย่าลืมกดไลค์กดเลิฟให้หน่อยด้วยพี่น้อง กดติดตามให้พร้อมจ้ะพี่น้องจ้ะ มักซิลี่ของเรา ออกกับมักซิลี่พี่น้องเอ้ย มันทำคำเฮ็ดอยู่บ้านนะมันต้องกองหลายรอบนะพี่น้องแต่เฮ็ดอยู่นี่บ่ได้กองหรอกดู จอดก่อนว่า เดี๋ยวมันจะส่งยากไง กันนะพี่น้องเลย ตามแล้วแล้ว อ่าห่อกาบมักซิลี่ น้ำลวกๆพี่น้องเอ้ยมันก็มีของข้าว ใส่อันนี้แหละกะทินี่แหละ ใส่ปลาไหล ยันเป็นน้ำโพด มาเด้อมาเด้อมาเด้อคนละหอคนละหอพี่น้อง สรรหาเห็ดแมคโครพอนก็ได้ ครัวบ้านๆของเรา เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่หน้าตาคำคำเฮ็ดอยู่บ้านน่ะมา แม่เฮ็ดแล้วสิกองก่อนเนาะพี่น้องเอาแยงมากองหลายๆรอบแล้วมันจะละเอียด อันนี้เราไม่ได้กองแล้วมันมันก็ไม่ละเอียดก็ไม่เป็นไรพี่น้องเฮ็ดพอหายากเฮ็ดให้หายากเนาะจ้ะเนาะห่อกลับมักซีรีแต่ว่าใส่ไปตรงกล้วยห่อพี่น้องเอ้ยเห็นบ่พี่น้องอ้วนอ้วนปิดไหน
ติดอะไรก็ห่อเลยดิ
เอาปิดก่อนสต็อกก่อนบัตรนะเสร็จแล้วพี่น้องได้หนึ่งห่อพี่น้องอ่าผมมีกาบมักซีรีเนาะจ้ะเนาะที่จริงต้องใส่กาบมักซีรีห่อห่อก็ไม่ได้เอาความสวยงามนะจ๊ะพี่น้องเอาเอาเอาตามสไตล์แม่ครัวพรเลยเนาะจ้ะเนาะโอ้ใบตองกับพี่น้องเอ้ยใบตองเหมือนมันบ่เหี่ยวเลยอะมาเด้อพี่น้องมาเด้อ รอส้มตอนสุกเลยนะพี่น้อง เสร็จแล้วพี่น้องเสร็จแล้วห่อเสร็จแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า รอส้มตอนสุกเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า แซ่บแท้แน่นอนจ้ะพี่น้อง หวดกัน ดูหวดพี่น้องสำนี้แล้วจ้ะเดี๋ยวไปดูตอนสุกเลยเนาะ จะเอ ไปเราไปแกะชิมกันเลยพี่น้อง แกะชิมกันเลยจ้า เสร็จแล้วจ้ะพี่น้องเสร็จแล้ว แทนแทน เป็นไงพี่น้อง มาเด้อมาเด้อคนละบกคนละบกพี่น้องจ้ะ อันนี้เขาเรียกว่าห่อกาบมักสลีเนาะอยู่บ้าน อยู่บ้านข่อยนะจ๊ะพี่น้อง ห่อกาบมักสลีเนาะพี่น้องจ้ะแต่ว่า แต่ว่าอ่ากาบมักสลีบ่มีเป็นห่อกาบหมากแตง ห่อกาบหมากกล้วย <laughs> มาเด้อพี่น้องแซ่บคักจ้ะพี่น้องจ้ะ สีสันน่าทานไหมจ๊ะ ร้อนๆเลยจ้ะพี่น้อง อืม เห็ดอย่างทุลักทุเล หน้าตาก็เป็นตะกินอยู่พี่น้องเอ๋ย มาเด้อจ้ะเด้อ แซ่บๆจ้านี่แทนแทน แทนแทนไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย